One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้เราจัดเมนูหนูย่างนะครับ
ฮัลโหล
มาครับพี่น้อง หมักเกลือย่างหนูกันครับ
เราใช้กาบกล้วยครับ
วันนี้สูตรใหม่ครับ หนูย่างกาบกล้วยครับ
ไฟแรงได้ครับ ไม่มีไหม้ครับ เนี่ยครับ ทับเข้าไป ป้าบ พักก่อนครับ
กุ๊กดำโชว์เหนืออีกแล้วนะครับ
เนี่ยครับ
สวยงามครับ สวยงาม อีกตัวครับผม
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ป้า
หนิงช่างไฟครับผม เตรียมไฟรอแล้วครับ
มานั่นนะ เนี่ยครับ
หนูย่างกาบกล้วยครับผม
ใช้ไฟแรงแค่ไหนก็ได้ครับรับประกันครับหนูไม่ไหม้ เติมถ่านนะครับ ไฟแรงๆได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะไหม้ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมผลงานครับอีกยี่สิบนาทีครับ
มาดูกันครับ นาวไหม้เลยครับไหม้เลย แต่ไม่เป็นปัญหาครับไหม้อย่างนี้ ของเราหนาและดีอยู่แล้วครับ
ธรรมชาติ
มาดูผลงานเรากันครับ
ไม่ได้แกะครับ มาดูกันครับ มันจะสุกร์หรือเสาร์อาทิตย์ ต้องเฝ้าแล้วจ้า
มาครับ เราจะย่างให้แห้งอีกสักหน่อยนะครับ
ลิกอ่าเริ่มแดงแล้วจ้า
เริ่มแดงแล้วครับ รับประกันสุกแน่นอนครับ
หนังเริ่มกรอบแล้วจ้า
มาครับตอนนี้หนูก็สุกได้ที่แล้วนะครับ
เสียงครับ ฟังเสียงครับหนังกรอบๆครับ กรุบกรุบ
หอมมากครับ หมักแค่เกลืออย่างเดียวนะครับ
ฟังเสียงครับกรุบกรุบครับครับ อ่ะ ขึ้นโต๊ะ กินได้ครับ ได้แล้ว เทเลย โอ้โห
ทีเด็ดหมูห้าครับทีเด็ดหมูห้า
อืม
ไม่ต้องสับนะครับเน้นฉีกเอาครับ
เนี่ยครับ หนังกรอบๆครับ เนื้อนุ่มๆหนังกรอบๆอืม
น้ำจิ้มง่ายๆครับ พริกผงมะนาว ผงนัว น้ำปลาจบครับ
นะครับ นะ
มาครับ ชิมกันครับ
โอ้ เนี่ยครับ ร้อนๆเลยครับ
ควันขโมงเลยครับ หรือปุ่นนิ้งไก่บ้านนะ ร้อนๆครับร้อนๆควันขโมงเลยครับ
จัดเลยครับ
ร้อนครับร้อน เป็นไงพี่
อืม ยอดครับ
ได้การครับได้การแบบนี้ เด็ดจริงครับ ย่างเสร็จใหม่ๆอย่างนี้ หอมครับหอม มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ หนังมาเป็นแผ่นเลยครับ
นู่น บาดว่าจะเดินไปนี่
เป็นแผ่นยาวๆเลยครับ แบ่งแบ่งแบ่งช่างนิ้งหน่อยครับ หอมมากครับ อืม อืมได้อารมณ์มากครับ เด็ดจริงครับ แต่หากชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ